สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ต้มปลาค่อใหญ่ว่าซ่าพี่น้องจ๋าต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักอีตูไทยแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับแจ่วปลาร้าใส่ ปลาร้าเป็นตอนๆบ่พี่น้องจ๋าเผ็ดบักอย่างคักแต่ก่อนจะกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังมามามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆฮ้อนๆฮกกับปงลงวังหันเนาะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือกัน เหนียวบักอย่างคักข้าวเหนียวก็ได้ เอ็ม บ่บ่มีผักบ่แม่นบ่มีผักบ่ฮู้สิเอามากินกับอิหยังก็เลยได้บักเขือม่วงพี่น้องจ๋าแล้วก็แตงกวาลูกหนึ่งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวก็เหนียวอย่างคักพี่น้อง จ้ำปลาร้าแจ่วปลาร้าเปะลงไป อืม ซดน้ำ อืมสุดยอดสุดยอด อืม ปลาค่อใหญ่พี่น้องจ๋า โอ้ย อืม ต้มใส่ผักอีตูไทยแล้วก็บักขามพี่น้องจ๋าบักขามดิบนะ อืม ปลาค่อตัวนี้ก็ใหญ่คักเติบพี่น้องเอ้ย อืม โล่งคอพี่น้องจ๋า อืม อืม มักคักซดน้ำโกกๆพี่น้อง โอ้ยนี่เป็นเนื้อปลาพี่น้องจ้า อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ มักคักหลายพี่น้อง ต้มใส่ผักอีตูไทยซดน้ำโกโก้อื้อหือ โล่งคอ อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่อีอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง แจ่วนี่ก็เผ็ด ต้มนี่ก็เผ็ด เพราะว่าใส่ ตำพริกใส่น้ำแล้วก็ ใบกะเพราเอ้ยใบผักอีตูไทยอีกพี่น้อง ต้องระวังปลาค่อมันก็มีก้างคือกันนี่พี่น้องจ้า ต้มปลาก็ยังอุ่นๆอยู่พี่น้อง กับเห็ดนี่แห้งอื้อหือ อื้อหือ ขอเติมน้ำก่อนเด้อพี่น้องจ้าแซ่บหลายซดน้ำโกโก้ มาบาดนี้พี่น้องมากินต่อ เอาน้ำมาเต็มกะละมังเลยบาดนี้เต็มถาด อืม อืม สมกับที่รอคอยมานานว่าซ่านอยากกินมาโดนแล้วพี่น้องจ้า อื้อหือ เหงื่อแตกเหงื่อแตนออกแล้วพี่น้องจ้า รสชาติกลมกล่อมมาก บ่เปรี้ยวเกินไปนะพี่น้องจ้า อืม อืม ปานกินตำบักหุ่งเอาโลดพี่น้อง ผักอีตูไทยนี่เผ็ดเด็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ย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  แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ดบาดเนี่ย อืม โอ้ยเผ็ดบางอย่างขนาดพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อไหลออกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ฮ้อนหลายกับปานนั้น พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินต้มปลาค่อใหญ่กับขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะแซ่บหลายเผ็ดหลายก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ